สวัสดีค่ะพี่น้อง ข้าวจี่ หนาว อากาศหนาวหนาวค่ะพี่น้องค่ะ อากาศหนาวหนาว กินข้าวจี่ ย่างไส้กรอกพี่น้อง ข้าวจี่ก็บ่มีฮอดเกลือ จี่ข้าว จี่ข้าวดำ บรรยากาศหนาวหนาวพี่น้อง พี่ก็นั่งขายท่าตาหน่อย รอตาหน่อย กินข้าวจี่ต่อ ข้าวจี่บ่มีหยังนะ บ่มีเกลือ นี่เขาไปเล่นบ่ฮู้จักมา นั่งขายของพี่น้อง แล้วก็สิไปเฮ็ดอันไส้กรอกให้ตาหน่อยขายเนาะ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆ นะคะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากได้ไส้กรอกไปเพล สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ ไม้ละ 10 บาท ซอยอุดหนุนแหน่จ้า <laughs> ซอยอุดหนุนแหน่จ้า พี่น้องจ๋า ไม้ละ 10 บาท เพชรจี่ข้าวจี่ แต่ว่าเพชรว่าสิไปเอาเกลือ เพชรว่าสิไปเอาเกลือแล้ว แต่ว่าบ่ได้ฮอดเกลือพี่น้องเอ้ย ซอยอุดหนุนได้เด้อค่ะ ไม้ละ 10 บาท ไส้กรอกกินกับข้าวก็มีจ้า ไส้กรอกหมูก็มี ไส้กรอกวุ้นเส้น ที่เราขายก็คือไส้กรอกวุ้นเส้นนะคะ กับไส้กรอกหมู จอดอยู่หน้าวัดบ้านป่าขีคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า พวกนึงแม่เทพลาวมาเล่นนำ เลยเว้านำลาวเพิ่น จี่ข้าว ชวนผู้ใดกินก็บ่มีคนกินนำ จี่ข้าวก็ได้ ว่าสิไปเอาเกลือ เข้าบ้านไปหว่างนึงน่ะ ว่าสิไปเอาเกลือ ได้แต่เสื้อกันหนาว เกลือก็บ่ได้ อากาศแบบนี้ กินหยังแซ่บเด้ กินจี่ข้าว กินจี่ข้าว กินไส้กรอก แซ่บพี่น้องจ๋า มื้อนี้บ่ได้ทาฮอดครีม ฝ้าก็ขึ้นเด้พี่น้อง เฮาอยู่นำเตาไฟเตานี่น่ะ เฮาอยู่นำไฟน่ะ ฝ้าขึ้น นี่ เห็นบ่นี่ นี่ เป็นฮอยอันแว่นตา เอาสิ จะไปหยังยา
ออกไปแล้วก็ขันจะข้าวซั่นดอก
จ้า พู้นนี่น้อยๆ เล่นอยู่บ้านย่าหวีพู้น เฮาอยู่หน้าไฟ เฮาต้องรักษาผิวหน้าเฮาให้ดีๆ เด้อพี่น้อง จะเบิ่ง พี่น้องเห็นบ่ เพชรบ่ได้รักษา เพชรนี่กระขึ้นฝ้าขึ้นเต็มเลย เพชรบ่ได้อัน เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ เพชรบ่ได้ทาครีมทาหยังอันกันไว้แหม คือเพชรมาเพชรก็ทาแต่ครีมมัน อิหยัง การ์นิเย่ซื่อๆ มันก็เลยฝ้าขึ้น เพราะว่าไฟเนาะ คือจั่งเฮา หน้าเฮาถืกแดดนี่ล่ะ แต่กี้ตากปลาแฮ่งหน้าดำดอกเนาะพี่น้องเนาะ ตากปลาหน้าดำบ่มีฝ้า แต่ว่าย่างไส้กรอกหน้าเทิงดำเทิงฝ้าขึ้น ก็บ่เป็นหยัง ก็ทาไว้ได้ส่ำนี้แล้วเนาะพี่น้อง เบิดปั้นหนึ่ง ข้าวจี่ การทำมาค้าขาย มื้อได้มื้อบ่ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ สิให้ได้ซุมื้อมันก็ มื้อขายดี มื้อขายบ่ดี ค่ะ ก็ขายได้ แต่ว่าขายบ่ดี เข้าใจบ่ คำว่าขายได้คือขายได้ ขายได้แต่ขายบ่เบิด คำว่าขายบ่ดี ขายบ่ได้ ได้หยัง
อยากกินผักขาใส่ไก่ ไข่
ทอดเนาะ เจ้ามีผักขาซั่นบ่ อยู่เฮือน
มีหลายยอดเลย ก็เลยใส่ของเขาไว้ยังไหมก็มี
โอ้ จ้า แซ่บแล้ว ก็นั่งขายไปจั่งซี้เนาะพี่น้อง ดีแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปส่งเนเน่ เนเน่เล่นอยู่นำเอื้อยอยู่เทิงพู้น การที่เราที่ขายของเด้อพี่น้องเด้อ ห่าลางคนก็ใจบ่เอา ห่าลางคนก็ใจบ่มักเดะ ขายของซี้ สมมุติว่า คือจั่งแพรนี่ แพรเฮ็ดแล้วแพรก็ออกมาขายแม่นบ่ ห่าลางคนนี่ไปรับเพิ่นมาแล้วก็มาขาย ไปรับเพิ่นมาแล้วก็จั่งมาขาย คือแต่ว่าของแพรนี่คือเฮ็ดเองขายเอง คือความสุขแหมจ้ะพี่น้อง คือ พี่น้องเข้าใจบ่ คือมันเป็นอิหยังที่เรามักแม่นบ่ ถ้ามันเป็นอิหยังที่เราบ่มักนี่ เราก็สิใจออก แต่ว่าสำหรับแพร แพรมักอาชีพค้าขาย แพรก็เลยเฮ็ดได้ แพรก็เลยเฮ็ดได้ บ่ว่าสิเฮ็ดหยัง บ่ว่าสิยัด บ่ว่าสิมาขาย บ่ว่าสินี่ แพรมัก ห่าลางคนก็สิขี้คร้านยัด ขี้คร้านหยังซี้ ไปรับมาขายดีกว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเราก็อยากให้ลูกค้าได้ฝีมือเราแหม ฝีมือในการเฮ็ดของเรา ฝีมือในการนี่ของเราเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเองทุกๆ ขั้นตอน เฮ็ดเองทุกๆ ขั้นตอน พิถีพิถันทุกๆ ขั้นตอน มื้ออื่นก็สิส่งของให้ลูกค้า ส่งของให้พี่ให้น้องเราเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นปลาส้ม เนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียว ไส้กรอก วุ้นเส้น ไส้กรอกหมูเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องสั่งเข้ามา แพรก็สิส่งให้มื้ออื่นเนาะค่ะพี่น้องขา มื้ออื่นวันจันทร์ มื้อนี้เพิ่นหยุด มื้อนี้เพิ่นหยุด แพรก็เลยสิบ่ได้ส่ง แต่ว่ามื้ออื่นก็สิส่งให้เนาะค่ะพี่น้องขา โอ้ พู้นผู้บ่าวข้อยมาแล้ว ผู้บ่าวข้อยมาแล้ว มื้ออื่นก็เลยสิเริ่มส่งให้พี่ให้น้องเราเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ละ การค้าการขาย ถ้าเรามัก เราก็ไป แบบบ่ต้องคิดหยังหลายแหม ถ้าเราบ่มักสิใจออกเลยทันที อีหลีพี่น้องจ๋า ไป ตาหน่อยมาแล้ว ไปก่อนจ้าพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่ซอยอุดหนุนสินค้า ที่ซอยนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ